สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ Portfolio นะครับ แนวสายการแพทย์นิดหน่อยนะ ทำง่ายๆไม่ไม่ยากครับ ทำตามได้เลยนะครับ ตั้งหน้าเปล่ามาเลยนะครับ ขนาดกระดาษ เอ สี่ ครับ ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ มันก็เป็นขนาดของกระดาษ เอ สี่ ทั่วไปนะ แล้วก็เริ่มกันเลยครับ ใส่พื้นหลัง สีที่ต้องการเลยนะ ผมขอเป็นสีชมพูนะ ประมาณนี้ ผมขออ่อนนิดนึง จากนั้นก็ใส่พื้นหลัง พื้น พื้นหลังอีกอันนึง ข้างล่างนี่นะครับ เลือกที่เนี่ย รูปสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วก็ลากไปเลยครับ พอดีผมเลือกสีมาแล้วเรียบร้อยนะ มันก็เป็นสีนี้ ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีที่ต้องการนะครับ ก็ ไปที่เลือกตรงนี้ได้ครับ เลือกที่ตรงนี้ครับ ว่าจะเอาสีอะไร มันจะไปอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้น ให้ไปที่ตัวนี้นะครับ ที่รูปสี่เหลี่ยม จากนั้นก็สามารถเปลี่ยนสีได้ข้างบนนี้ครับ ต่อไปนะครับ ก็ใส่ เออ ใส่พื้นหลังละ ต่อไปก็พิมพ์คำว่าพอร์ตครับ ลืมบอกนะครับ ต้องเพิ่ม layer ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ โทษครับ มันเพิ่มมาอีกตัว โอเค จากนั้นก็ปรับขนาดที่ต้องการเลยครับ จะเอาประมาณ เอาสัก หนึ่งร้อย เฮ้ย ไม่สิ ต้องปรับ ตรงนี้ก่อน นี่ ผมขอสักประมาณ เก้าสิบนะ โอเค จากนั้นก็ เปลี่ยนสี ผมอยากให้มันห่างอันห่างออกจากกันนิดนึงครับ เนี่ย ก็ไปที่ Windows นะครับ Character นี่มันจะคือรูปตัว A ตรงนี้ จากนั้น ให้ไปที่ตัว วี เอ นะครับ ก่อนอื่นต้องคุม คุมมันก่อนนะ คุมก่อน จากนั้นก็ บีบไปเลยครับ นี่ครับ มันจะห่างออกจากกันครับ จัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้ลงมาหน่อย เพราะข้างบนผมจะเขียนว่า แฟ้มสะสมผลงาน แล้วก็เพิ่มอย่างที่บอกครับ ข้างบนนี้เป็นขอเป็นฟอนต์ไทยนะครับ ฟอนต์ไทยที่ผมใช้ตลอด ขนาดสักประมาณสี่สิบ แต่ความกว้างเท่าเดิมนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้น เพิ่ม layer ใหม่ แล้วก็ตีกรอบครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นโปร่งใสนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเปลี่ยน stroke เป็นสีขาว จากนั้นก็ ลากเลยครับ นี่ครับ จากนั้นก็ปรับ stroke แล้วตามที่ต้องการ ผมขอ ประมาณสี่สิบ นี่ครับ สามารถปรับขนาดได้นะครับ ถ้ายังไม่ ยัง ยังไม่ตามที่เราต้องการ กด คอนโทรล ที นะครับ เพื่อปรับขนาด ถ้าใครใช้รุ่น ซี เอส หก นะครับ แล้วอยากขยายให้เท่ากัน มันต้องกด กดแบบ กดชิปอะ เพื่อให้มันขยายเท่ากัน แต่รุ่นผมมันเป็นรุ่น ซี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะปรับให้เข้ากันอยู่แล้วไม่ต้องกดชิป ถ้ามัน ถ้ากดชิปมันจะยืดออกด้านเดียวแบบนี้ครับ จากนั้นต่อไปนะครับ สามารถขยับได้โดยการ กดปุ่ม ลูกศรข้างๆนี้นะครับ ในคีย์บอร์ด จัดตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว จากนั้น กด ยังอยู่ layer กรอบนี้อยู่นะครับ จากนั้นกด layer mask นี่นะครับ จากนั้นก็ไปที่ตัวนี้สีขาวนี่นะครับ ข้างหลัง ข้างหลังอะไรนะ กรอบ อืม จากนั้นใช้เครื่องมือ เครื่องมือนี้ สี่เหลี่ยม รูปอะไร สี่เหลี่ยมปะเนี่ย เป็นปะ เออ จากนั้น ลากไปตรงที่เส้น ตรงกลางเนี่ยครับ เส้นตรงกลาง คำว่าพอร์ตนี่ กะให้ประมาณเท่า เท่ากันนะครับ ทั้งสองฝั่ง จากวิธีสั่งสีครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีดำนะครับ เนี่ยขั้นแรกเป็นสีดำ จากนั้นเทลงไปแล้วครับ ปั๊บ นี่ มันจะหายไปแล้วเส้น เพราะว่าผมปิดมันไว้ เอาเส้นปากออกก็กด คอนโทรล ดี นะครับ จากนั้นเพิ่ม layer ใหม่ สร้างเส้นข้างบนครับ เส้นตรงแฟ้มสะสมผลงานนะครับ ไปที่ Pen Tool ครับ กดไปตรงนี้นะครับ จากนั้นกดชิปด้วยนะครับ เพื่อให้เส้นมันตรง นี่นะครับ จากนั้นก็ปรับขนาดเท่าที่เส้น เส้นนี้ที่เราทำครั้งแรก ผมเป็น สี่สิบ นะ ขยับใช้ลูกศรขยับได้แล้ว จากนั้นก็ เพิ่ม layer mask เหมือนเดิม เหมือน layer อันนี้ เหมือน layer ข้างล่างเนี่ย เหมือนกรอบสี่เหลี่ยมนี่นะครับ เพิ่มไปครับ layer mask ไปที่ สีขาวข้างหลัง ทำแบบเดิมนะครับ สี่เหลี่ยมรูปปาก จากนั้นก็คุมคำว่าแฟ้มสะสมผลงาน กะประมาณ ให้เขาเท่าเท่ากันนะครับ นี่ ถังสีมาเลยครับ ถังสี เป็นสีดำนะครับ เทลงไปเลยครับ ปั๊บ กด คอนโทรล วี เพื่อให้เส้นปะหายครับ ต่อไปก็จะพิมพ์คำว่า Folio นะครับ เพิ่ม layer ใหม่ เปลี่ยนฟอนต์ เท่าตัวข้างบนนะครับ เฮ้ย ผมเผลอเป็นภาษาไทยนะ ลืมเปลี่ยน จัดขนาดให้อยู่ตรงกลาง ผมขอยืดให้มัน ออกจากกันนิดนึง ขยับได้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ layer สร้าง layer ใหม่นะครับ จากนั้น ไปที่รูปสี่เหลี่ยมนี่ เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีขาว ที่จริงเป็นสีอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นรูปภาพ เดี๋ยวลองเอารูปภาพมาใส่อยู่ดีครับ แต่นี่เอาไว้เป็น ยังไงอะ เป็นพื้นหลังใส่ประมาณนั้น แล้วก็ให้ stroke เป็น โปร่งใสครับ จากนั้นก็รูปสี่เหลี่ยมนี้ ลากไปเลยครับ ให้อยู่ในสี่เหลี่ยมเท่ากันนะครับ อยู่ตรงกลางกลับประมาณเนาะ นี่ครับ จะได้สี่เหลี่ยม ตรงกลางมาครับ ตรงนี้จะเอาไว้ใส่รูปนะครับ ต่อไปก็เป็น เอาไอคอนมาใส่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเพื่อตกแต่ง อยู่นะโอ้ยไหนนะเออ นี่ไอคอน เออ นี่ นี่ครับ แต่มันเป็นสีดำนะ แต่พื้นหลังเป็น พี เอ็น จี ละ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วง อยากเปลี่ยนสีนะครับ ให้เพิ่ม นี่ solid color ไปที่สี ที่เข้มกว่า background ของเรานิดนึง นี่วันประมาณนี้ ปั๊บ จากนั้นกด Ctrl Alternate G นี่มันจะไปอยู่ใน พวกไอคอนแล้วนะ สีนี้ จากนั้นกด Ctrl ครับ เลือกที่ layer หนึ่ง ให้คุมสอง layer นี้นะ จากนั้นกด Ctrl G เพื่อให้มันรวมกัน จากนั้นก็ นี่ใช้ ขึ้นป่านี่เลยครับ คุมไปเลยครับ ส่วนที่ต้องการ จากนั้นเลือกนี่ move to นะครับ กด Ctrl ด้วยครับ นี่ครับ กด Ctrl แล้วก็จิ้ม เอ้ย คลิกไปเลยครับ มันจะเอาส่วนนี้ไปเลย แล้วก็ไปที่ layer ที่เรา สร้างงานไว้ รูปอันอาจจะเล็กหน่อยครับ กด Ctrl ทำไมครับ ต้องจิ้มให้โดนครับ จิ้มให้โดน ตัวนี้ของเรา เนี่ยคือส่วนนี้ จากนั้นกด Ctrl T ครับ ประมาณนี้ก็จะเอาลงไว้ เอาให้มันอยู่ข้างหลังนะครับ ให้มันอยู่ข้างล่าง ถ้าอยู่ข้างล่างเขาว่า อันนี้ก็ได้ครับผมพอร์ต นี่ ผมขั้นตอนนี้ผมก็แต่มันก็แล้วแต่คนจะตกแต่งยังไงนะครับ ขั้นตอนนี้ผมขอเอาเร่ง speed เลยนะครับ ครับ ผมก็จะแต่งประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ เอา นี่ รูปยานะครับ แต่ผม คือคือพื้นหลังมันยังเป็นสีขาวอยู่ ยังไม่ใช่เป็นโปร่งใสนะครับ ถ้ามันเป็นรูปอย่างนี้ ไม่ไม่ต้องไดคัทให้มันเสียเวลานะครับ นี่ใช้ อันนี้เลยนะ นี่ อะไรนะ เขาเรียกว่า ยางลบ ปากกาปิ๊งๆเนี่ยเออช่างมันเขาเรียกว่าอะไร ลบไปเลยครับ ส่วนที่ขาวๆเนี่ย ปั๊บ นี่ เรียบร้อย ลากไปเลยครับ กด control ด้วยนะครับ เอาให้มันอยู่ตรง หน้าตัว ไอ นะครับ กด Ctrl T ปรับขนาด แล้วก็หมุนได้เลยครับ ผมลืมบอกนะ ถ้าจะกดซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ก็คือ กด Ctrl บวกลบนะครับ ถ้าบวกมันจะซูมเข้า ลบจะซูมออก นะครับ แล้วกด space bar แล้วก็ คลิกไปเลยครับ เนี่ยเลื่อนเลื่อนเมาส์มันจะขยับหน้าให้นะครับ แล้วก็ปรับต่อเลยครับ เอาให้มันพอตรงนะครับ ประมาณนี้ ขอขึ้นนี้ นี่ จากนั้นเข้าไปที่เครื่องมือนี้นะ อันนี้เป็นพื้นหลัง พี เอ็น จี อยู่แล้วนะ พื้นหลังพื้นหลังโปร่งใส ลากมาได้เลยครับ ให้มันอยู่ข้างบนไอ้นี่นะ อันนี้ผมขอลากไปไว้ ข้างล่างก่อนนะ นี่เอาไว้แถว นี้ ให้อยู่ข้างบน ตัวนี้นะ พื้นหลังสี แดงแดงนะครับ กดไปที่ หูหูฟังเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน กดไปที่หูฟังนี้นะครับ เราอยากให้มัน ให้มันแบบเนี่ยหันตัวเนี่ยไปฝั่งซ้ายนะครับ ก็ไปที่ edit แล้วก็ transform แล้วก็นี่นะครับ ตัวนี้ตัวที่ตัวแรกนะครับ นี่ จากนั้นก็ปรับเลยครับ กด Ctrl G ปรับไป ขอใหญ่นิดนึงนะ ได้แล้วกด Enter นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ก็จะเอารูปเรามาใส่นะ นี่ อันนี้เป็นรูปเพื่อนผมนะ ใส่เสื้อกาวพอดีผมเลยเอามา นี่ครับ ให้ไปอยู่ข้างบน layer ที่ เป็น กรอบสีขาวนี่นะครับเนี่ยคืออันนี้ จากนั้น กดที่ layer รูปตัวเรานะครับ กด Ctrl Alt G นี่มันจะไปอยู่ในนี้นะครับ จากนั้นก็ปรับขนาดได้เลยครับ ปรับขนาดรูปข้างบนนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ เอาเส้น เส้นคลื่นหัวใจ อ่า ใช่ คลื่นหัวใจ นี่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ ผมขอ ไปดูดดูดสีก่อนนะ ดูดสีพื้นหลัง นี่นะครับ ดูดมาเลยครับ ปรับ จากนั้นก็ไปที่คลื่นหัวใจ ทำเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนสีมัน ก็ไปที่ Solid Color นี่ มันจะไปในสีตามที่เราดูดมาแล้วนะ กดโอเคเลยครับ จากนั้นกด Ctrl Alt G จากนั้นก็ลาก นี่ ลืมไปครับ ต้องกด รวม layer กันก่อนนะ Ctrl G แล้วก็ลากไปเลยครับ เอามาใส่ตรงข้างบน layer สีแดงนี่ครับ ขยายไปก็กด Ctrl T เลยครับ ปรับขนาด ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะงงนิดนึงนะ ก็คือผมจะยืดนี่ให้มันไปสุดขอบนะครับ ก็ไปที่นี่เส้นประนะกรอบเส้นประ จากนั้นก็คุมตัวนี้แล้ว กด Ctrl J ครับ เพื่อ Copy มัน นี่มันจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา จากนั้นก็ลากมาเลย ให้มันอยู่ปลายนี่ประมาณนี้ จากนั้นไปที่ layer ไอ้นี่คลื่นหัวใจ ลบตัวนี้ออกครับ ลบตัวเนี่ยกลมๆนี่ออก โดยการคุมเส้นประคุมนี้ คุมเรียบร้อยกด delete นะครับ กด Ctrl D ให้เส้นประหาย ถ้าจะยืดยืดไอ้ตัวนี้ก็คุมที่ไอ้เส้นนี้ คุมเรียบร้อยนะครับ กด Ctrl T จากนั้นก็ยืดได้เลยครับ เส้นประออกก็กด Ctrl D นะ ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อให้มันนี่ครับสวยงามนะครับ จากนั้น พิมพ์ชื่อ เอาสักประมาณ สามสิบ ผมขอห่างเท่าเดิมนะ ห่างหนึ่งร้อย ผมก็ใส่ชื่อเพื่อนผมเลยนะ อยู่ตรงกลาง งานก็เพิ่มชื่อโรงเรียน จากที่ตรงกล นะครับ จากนั้น ผมจะมาใส่ชื่อเล่นนะให้เพื่อนผม จากนั้นก็ เพิ่ม layer ใหม่ครับ ข้างบน ข้างบนชื่อ เพื่อนผม เอ้ย ข้างบนรูปเพื่อนผมนะ เพิ่ม layer ใหม่ไปเลย จากนั้น ไปที่ เหมือนเดิมนะครับ รูปสี่เหลี่ยมนี่ เปลี่ยน พื้นหลังเป็นโปร่งใส จากนั้นเปลี่ยน stroke เป็นสี นี่เลยนะ สีพื้นหลังเนี่ย ลากไปเลยครับ จากนั้น ใส่เพิ่ม layer ใหม่ แล้วก็ใส่ชื่อเล่น เปลี่ยนสีเป็นสีนี้นะ ตรงชื่อเล่นผมขอเป็นฟอนต์ที่มัน มันเนี่ยลายเส้นอ่ะเออ อันนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ layer เส้นนี้ครับเส้นกรอบนี้ จากนั้น ไปที่นี่เหมือนเดิมครับ เฮ้ยไม่ต้องเพิ่ม layer mask ก่อน นี่ครับ จากนั้นก็ไปที่เส้นปะนี้ แล้วก็ไปที่ นี่ คุมแล้ว คุมเส้นนี้ ที่ถังสีเป็นสีดำนะครับ เทลงไปเลยนี่ กด Ctrl D ให้เส้นปะหายครับ แล้วก็ทำข้างล่างอีกอันนึงครับ ครับประมาณนี้ครับพอๆกันครับ จากนั้น ก็เอา เครื่องหมายบวกเออเครื่องหมายสีพยาบาลนี่แหละคือเครื่องหมายนี้ จากนั้น เอา ไปที่ไอคอนนะ นี่คือเครื่องหมายนี้ แต่ผมอยากให้มัน มันเข้มขึ้นหน่อยก็เปลี่ยนสี กด Ctrl U เลยก็ได้ครับ เปลี่ยนสีมัน ใส่ประมาณตรงขอบล่างเนี่ย หรือใส่ขอบบนก็ได้นะ แต่ผมขอเป็นขอบล่าง กด Ctrl G เพื่อปรับขนาดนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นหน่อย โอเคจากนั้น กด Ctrl J ได้เลยครับเพื่อปรับ Copy มัน แล้วขยับ ตามขนาด กดของ กด Ctrl J อีกรอบนะ J จะยกเลิก ปรับขนาด เออผมลืมอีกอย่างนึงนะก็คือเนี่ยตัว O เนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็น รูปนี้นี่รูปนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะกด Ctrl U เปลี่ยนได้เลยครับ เปลี่ยน กดคลิกตรงนี้ด้วยก็ได้นะ นี่ แล้วก็ลาก ให้มันอยู่บนสุดเลยนะ ปรับขนาดให้มันเท่ากับตัว O หรือใหญ่กว่านิดนึงก็ได้นะ ประมาณนี้ แต่มันเห็นตัว O ข้างในนะ ผมก็จะ ให้ให้ไม่เห็นตัว O ไปที่คำว่า port นะครับ ใส่ layer mask เหมือนเดิม คราวนี้ไปที่บัตร บัตรนะครับ เลือกบัตรที่มัน เป็นแข็งสุด เนี่ย hard round เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำ ปรับขนาด จากนั้นก็แต้มลงไปเลยครับ นี่ พอร์ตก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ